FLEX ของเราไม่ใช่แค่สินค้าประดับยนต์ เป็นสินค้าเน้นคุณภาพ เพิ่ม performance ได้จริง แรงม้าเพิ่มจริง สวัสดีครับผม วันนี้เรามีอินเตอร์คูลเลอร์สองแบบมานำเสนอ ซึ่งแบบแรกเป็นแบบที่อยู่ตรงหน้าเราเลย นี่คืออินเตอร์คูลเลอร์งานควั่นนะครับผม โดยในชุดจะประกอบไปด้วยเข็มขัดแบบหัวสปริง เป็นเข็มขัดที่ยิ่งเรารัดมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะแน่นอยู่อย่างนั้น มันจะไม่คลายนะครับ และท่อยางของเรานะครับเป็นรุ่น Pro d a c นะครับ ชั้นผ้าของเราเนี่ยมันจะละเอียดมาก รองรับ boost สูงได้แน่นอน นี่คือรุ่นที่ดีที่สุด และของเราก็แถมกรองเปลือยให้ด้วยครับแบรนด์ FLEX Ultimate Performance โดยอินเตอร์คูลเลอร์ของเราเนี่ยเป็นแบบฟินซ้อนนะครับ ถูกออกแบบมาให้มีความถี่มากกว่าสินค้าทั่วไป มันจะช่วยระบายความร้อนได้มากกว่านะครับ ต่อไปครับเป็นตัวครีบที่อยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ถูกออกแบบมาให้ไล่ลมได้ดีขึ้น ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับตัวฟินนะครับ มันทำให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น แล้วของแท้ของจริงนะครับ ต้องมีตา FLEX ประทับนะครับผม โดยทั้งชุดเนี่ยราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ จัดส่งฟรี เรามีครบทุกรุ่นเลย โดยสินค้าชิ้นต่อไปนะครับ จะเป็นชุดอินเตอร์อัปเกรดแทนที่นะครับ ก็จะมี Revo Fortuner D-Max รุ่นเก่า D-Max รุ่นใหม่ เรามีให้ครบเลย ราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ส่งฟรีเช่นเดียวกัน สินค้าของเราเน้นคุณภาพแน่นอนอย่างที่บอกไป ไม่ว่าจะเป็นตัวแท้งหรืออะไรเราใช้เป็นคุณภาพเดียวกัน ไม่ใช่แค่ประดับยนต์นะครับ สวยงามมันไม่พอสำหรับ FLEX มันต้องแรงด้วย เรื่องการรับประกันนะครับ ทางเรายินดีรับประกันตลอดการใช้งานครับผม ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางข้างล่างตามนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ FLEX ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ